สวัสดีค่ะ ตอนนี้ซีเชื่อว่าหลายคนในประเทศไทยคงทราบว่าเรากำลังอยู่ในภาวะต้องการการรับบริจาคเลือด หลายประเทศทั่วโลกก็เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ซีมีหนึ่งไอเดียดีๆ ที่เป็นแคมเปญในการรณรงค์ขอรับบริจาคเลือดค่ะ
ตามข้อมูลองค์กรอนามัยโลกต้องมีคนอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศบริจาคเลือดเป็นประจำ ถึงจะพอกับการใช้งาน แต่คนบริจาคจริงแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เองค่ะ ในไทยต้องการใช้เลือดวันละ ห้าพัน ยูนิต แต่คุณรู้ไหมคะว่าที่สภากาชาดไทยได้มีเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยูนิต เลือดมีใช้ไม่พอผู้ป่วยลำบากเลยค่ะ ในบราซิลเองประสบปัญหานี้เช่นกัน แต่ทีเด็ดคือเขามีวิธีแก้ปัญหาด้วยการทำโปสเตอร์เป็นแคมเปญเลยค่ะ เป็นรูปแขนคนกำลังบริจาคเลือด จุดขายอยู่ที่ว่ามีสายยางลำเลียงเลือดยื่นออกมาจากรูปภาพ และสายยางนั้นก็คือสายชาร์จมือถือค่ะพร้อมขึ้นข้อความไอเดียโดนเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆว่าคนขาดเลือดเหมือนมือถือขาดแบตเตอรี่ จริงๆแล้วการบริจาคเลือดไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะคะ เพราะว่าร่างกายสามารถสร้างเลือดขึ้นมาใหม่ทดแทน บริจาคแล้วบริจาคได้อีกในทุก สาม เดือน ในไทยวันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน เป็นงานวันผู้บริจาคโลหิตสากลโลกค่ะ หวังว่าแม้เราไม่มีครีเอทีฟขั้นเทพมาคิดงานแคมเปญเจ๋งๆแบบนี้ แต่คงมีผู้ใจบุญที่รู้ข่าวเข้าร่วมบริจาคกันบ้างนะคะ
ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้น ซี ทรี กันค่ะ
Microsoft แจก Office สามหกห้า ให้เด็กไทยฟรี แปด ล้านคนสนับสนุนการศึกษาผ่านเทคโนโลยีคลาวด์ youtube dot co dot th เอาจริงเร่งแบนคลิปละเมิดลิขสิทธิ์ ส่วนคลิปเสี่ยงผิดกฎหมายโทษรุนแรงถึงปิดบัญชีผู้ใช้ นักวิจัยจุฬาคิดวิธีนำแบคทีเรียในท้องปลวกมาย่อยสลายวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรเป็นเอทานอลเพื่อผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงได้ Facebook เพิ่มความสามารถใหม่ให้เพจร้านอาหารแสดงรายการอาหารและราคาได้แล้ว คาดปูทางสู่ธุรกิจสั่งอาหารออนไลน์ ผู้เชี่ยวชาญเผยยังไม่พบหลักฐานว่า Google Glass มีความเสี่ยงต่อสุขภาพดวงตาแต่อย่างใด
สำคัญที่สุดนะคะ เราต้องบริจาคตอนที่เขากำลังมีความต้องการค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ